ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท บ่งบอกถึงชะตาชีวิตค่อนข้างที่จะพลิกผัน พลิกผันไปทางด้านดีได้ไหม ได้ พลิกผันไปทางด้านร้ายได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจท่านต้องใช้ให้เป็น ท่านต้องอยู่อย่างระวังคนลายมือกากบาท เส้นที่วิ่งมาจบแปลว่าต้องเกิดเหตุอะไรขึ้น เหตุอย่างน่ากลัวและรุนแรง แต่ในแรงในที่นี้ขึ้นอยู่กับตัวท่าน ว่าท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหน คลิปนี้เราพูดถึงเซนส์แรงเป็นเหตุ สัมผัสพิเศษมันเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ คนที่อยู่ใกล้ท่านเขาอาจจะงง ว่าท่านเป็นอะไร อยู่ดีๆก็โกรธ อยู่ดีๆข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกอะไรคุณเลย อยู่ดีๆคุณโกรธเราทำไม เหมือนกับเขารู้ภาวะจิตนั่นเอง สายลายมือกากบาทยังรู้จิตใจของคนอื่น รู้ภาวะจิต รู้ว่าเอ็งคิดอะไร เอ็งคิดร้าย เอ็งคิดไม่ดี เอ็งดูถูกเหยียดหยามข้า เอ็งปรับเปลี่ยนชะตาชีวิต พยายามยัดเยียดความเป็นคนที่ไม่ดีให้ สัมผัสพิเศษกับคนลายมือกากบาทจะเซนส์แรงเป็นอย่างมาก คนไหนคิดร้ายท่านจะรู้ทันที เพราะฉะนั้น ไปเรื่อยๆ คนจะกลัวในตัวท่าน แต่ว่าเมื่อกลัวเมื่อไหร่ เขาก็ไม่กล้าคิดแล้ว เพราะว่าสัมผัสพิเศษมันประหัตประหารศัตรูหมู่มาร รู้ความคิดมันก็เกิดโทษด้วย ไม่ใช่เกิดโทษสำหรับ นะครับ ใครคนใดคนหนึ่ง มันก็ทั้งคู่เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เพราะฉะนั้นรู้ก็ทำเป็นไม่รู้ เห็นก็ทำเป็นไม่เห็น มันก็เป็นเพียงแค่โชคชะตาของแต่ละคนที่จะต้องเจอวิบากกรรม ถ้าท่านเห็นก็ทำเป็นไม่รู้ ไม่ทักไม่ชี้ ก็ไม่เข้าตัว สิ่งต่างๆก็ไม่เข้าตัว ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นประสบความสำเร็จ เราจะไปยุ่งเกี่ยวทำให้ชีวิตดวงตกทำไม ในเมื่อกลุ่มลายมือกากบาทเราอยากจะรวยกัน รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮงปังปังปัง เราจะรวย เราจะเฮง เราจะปัง เราไม่ยุ่งเกี่ยว ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าลายมือกากบาทเส้นวิ่งมาจบไปยุ่งเกี่ยวกับสื่อลึกลับ สื่ออาถรรพ์ เรื่องราวลึกลับต่างๆ ถ้าหลบได้เราก็หลบครับ อย่าไปปะทะ มันเสียเวลาเปล่า สู้เอาเวลาไปท่องเที่ยว หาความสุขใส่ตัวดีกว่า พอจิตใจแช่มชื่น จิตใจท่านก็ขึ้นสวรรค์บนชั้นฟ้า ขั้นต่ำเป็นจาตุมหาราชิกา นะครับ เป็นเทวดาดีกว่าเยอะ ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องเจอปัญหาต่างๆ นะครับ แต่เราพูดถึงเซนส์ของท่าน เซนส์ของท่านจะรู้อย่างรู้ภาวะจิตใจคน ถ้าเขาคิดยังไงกับท่าน ท่านก็คิดแบบนั้นอย่างนั้นกับเขา ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆใช่ไหมครับ ฟังดูแล้วอาจจะงง เพราะว่าคนลายมือกากบาทเราเชื่ออย่างนี้ครับ เราเชื่อว่าเซนส์สัมผัสพิเศษมันจะจูนติดกัน ความรู้สึกโกรธเกลียด กังวล มันจะเข้ามา คนนี้รู้สึกกังวลในตัวเรา คนนี้ไม่ศรัทธาในตัวเรา ท่านจะรู้ครับ เซนส์สัมผัสพิเศษภาพที่ปรากฏอยู่ภายหน้าของท่าน ความศรัทธาเกิดขึ้น คิดถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นดังนั้น เพราะฉะนั้นเซนส์ที่สัมผัสมันแรงเป็นอย่างมากสำหรับคนลายมือกากบาท อุบัติเหตุ7ครั้งจะทำให้ท่านหัวใจ วาวุ่น สำหรับใครบางคนนะครับ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงครับ เลี่ยงได้ทำยังไง สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ทำคุณงามความดีนับทำจิตใจแช่มชื่น หาของดีวัตถุมงคลช่วยได้ อย่าฟังว่าเป็นเรื่องงมงายเลยครับ เสียเงินนิดหน่อยเสียไปเถอะนะครับ100 200อาราธนาขึ้นคอ จิตใจแช่มชื่นราบรื่น ภาพที่ท่านเห็นไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ สิ่งที่ท่านเห็นท่านจะสัมผัสพิเศษ จะรู้เรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลึกลับ สัมผัสขึ้นมา จะทำให้ท่านรู้สึกว่าใช่เลย สิ่งเหล่านี้มันเป็นแบบนี้ เขากำลังบอกท่านนั่นเอง มันคือพายกระซิบที่คอยกระซิบข้างหู บางคนเรียกกุมารทองก็ได้ บางคนไม่จำเป็นต้องเป็นกุมารทอง เป็นเจ้าแม่นางกวัก เป็นพระศรีแสลงแงง เป็นองค์เทพต่างๆนะครับ ที่คอยบอกกล่าว หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ นี่คือสิ่งที่สายมูเตลูเรารู้กัน ถ้าท่านยังไม่สัมผัส ท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับ เข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้มันคือเรื่องราวที่อีกมิติหนึ่ง และท่านจะกราบไหว้ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์จะช่วยเหลือท่าน เพราะว่าชีวิตหลังความตายมันน่ากลัว เขาบอกว่ามันจะล่องลอยไปตามอากาศ โดนพัดไปตามจิตนะครับ และยังมีพายุแห่งจิต ที่ว้าวุ่นทำให้จิตท่านวนเวียนกระเด็นกระดอน ถ้าจิตใจบาปช้า ทำบาปทำชั่วทำกรรมไว้เยอะ ตกนรกภูมิโดยไม่ผ่านท่านยม ธรณีจะเปิดแม้กระทั่งยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าบาปหนา ธรณีสูบลงไปแล้วนะครับ ในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น เซนส์สัมผัสพิเศษยังสามารถสื่อกับนะครับ เรื่องราวลึกลับนะครับ สื่อกับปู่ท้าวเวส ปู่พญายมราชนะครับ เรื่องราวต่างๆ ปู่ก็เมตตาลูกหลานต่างๆ ให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ กราบไหว้องค์ปู่ไหว้ดีๆครับ บอกได้เลยว่าชีวิตนี้จะบอกว่าไม่ไหว้ไม่ได้ บอกจะไหว้ทำไม ก็ท่าน ไม่ไหว้ไว้ก่อน และหลังความตายท่าน จะทำยังไง ท่านต้องรู้จักกับท่านยมไว้ก่อน นะครับจุดธูปไหว้ท่านยมไปราช นะปู่ท้าวเวสสุวรรณกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน นะครับเวลาหลังความตายแล้วท่านจะได้บอกนี่คือลูกหลานข้า ข้าไม่ให้มันลำบากแน่นอนไม่ให้มันไปนรกภูมิเพราะว่ามันยังสร้างคุณงามความดีได้เยอะ นะครับสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น ท่านต้องรีบปรับปรุงเข้าใจในเซนส์แรง และเซนส์สัมผัสพิเศษยังเกิดขึ้นในลักษณะ รูปรสกลิ่นเสียงก็คือขนลุกขนชัน มันสัมผัสพิเศษสำหรับใครบางคน ถ้ามีข่าวดีอาจจะขนลุกสู้ขึ้นมา ถ้ามีข่าวร้ายก็อาจจะขนลุกสู้ขึ้นมาท่านต้องสังเกตพลังด้วยตัวท่านเองว่าพลังนั้นเข้ามาดีหรือไม่ดี นะครับถ้าท่านไปเช่าวัตถุมงคลมาพระเครื่องจับแล้วขนลุกสู้เลยพลังนั้นแรงเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าท่าน นะครับไปสถานที่อับโคจรวัดล้างสถานที่ไม่เหมาะไม่อันควรเข้าไปนะครับลมเพลมพัดจิตตกพังพินาศ ยังดื้อเข้าไป นะครับผมสัมผัสพิเศษก็เหมือนกันขนลุกขนชัน ขนลุกขนชันเมื่อไหร่เองรับไปแล้วครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ คุณโดนเข้าแล้วครับ โดนแล้วจะเป็นยังไง ดวงตก นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้เรื่องราวต่างๆก็มารุมเร้า หาเรื่องใส่ตัว เซนส์สัมผัสพิเศษท่านต้องสังเกตด้วยตัวท่านเอง ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา นะครับเซนส์สัมผัสพิเศษสัมผัสถึงครูบาอาจารย์ได้กินธูป กินเงินกินทองกินมวลสารต่างๆเข้ามาณตัวท่าน นะครับสิ่งองค์เทพต่างๆเทพชั้นพรหมคงลงมาที่ตัวท่านท่านก็สัมผัสได้ สัมผัสและรับรู้เรื่องราวต่างๆทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้ามีอำนาจ ถ้ามีอำนาจไม่ใช่ฮึกเหิมครับ แต่ว่า เป็นคนที่ลักษณะที่เซนส์กำลังเข้ามาแรง ทำให้ท่านรู้สึกมีอำนาจ มันรู้สึกแช่มชื่นมีความสุข ถ้าท่านรู้สึกห่อเหี่ยวย่ำแย่อันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับยิ่งไหว้ยิ่งจน นะครับไม่ใช่แล้วมันต้องมีพลังฮึกเหิมรวยวันรวยคืนประสบความสำเร็จพลังวิ่งเข้าร่างกายเมื่อไหร่ร่ำรวยทันที และดวงชะตาของสายลายมือกบาทดวงชะตาเป็นยังไงมาดูกันครับ คนเกิดวันนี้ตกตำแหน่งชะตาชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่โชคลาภเงินทองของท่านจะเข้ามาเกี่ยวกับบริวาร บริวารจะช่วย ค้ำชูหนุนนำดวงชะตาจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆจะบังเกิดปัญหาต่างๆจะมีเหตุที่ต้องแบกภาระ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะต้องมีภาระก่อนถ้าไม่มีภาระไม่รวยง่ายๆแน่นอน ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านต้องแก้ปัญหาของท่านให้ได้ก่อน ท่านจะเป็นผู้ให้ตกตำแหน่ง นะครับชะตาชีวิตผู้ให้จะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรวยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและทำตามแบบแผนประเพณีตามตุลาการ กฎบ้านกฎเมืองมีกฎนรกกฎสวรรค์มีควรที่ต้องจัดแจงตามแบบแผนให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาอำนวยชัยอำนวยโชคให้ท่านต่อเมื่อท่านกล้าได้กล้าเสีย บ้าระห่ำในสิ่งที่ท่านไม่กล้าทำนะครับแต่ว่าต้องทำด้วยคุณงามความดีเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจิตใจอ่อนโยนรู้สึกน้อยใจลึกๆน้อยใจในชีวิตน้อยใจในโชคชะตา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่เป็นข้อทดสอบในจิตใจของท่านถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีคุณค่าแก่ท่านเมื่อไหร่นั่นแหละถึงเวลาชะตารวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาการปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดในโชคชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านถึงเวลาบุญกุศลวาสนาแล้ว ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บอกใครว่า ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดถูกต้องแล้วครับ ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติจะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิด รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายแต่การตั้งใจทำมาหากินเป็นจุดหลักของท่าน ท่านควรที่จะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ท่าน ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใฝ่หาความรู้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรม ดวงชะตาของท่านจะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน เพราะว่าดวงชะตาควรหมั่นสร้างความดีคุณงามความดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มกันคอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายหมั่นชมดวงชะตาของท่าน นะครับเขาเห็นในดวงชะตาของท่านรู้สึกว่า แม่มันดีเกินหน้าเกินตานะครับก็อยากจะได้ไม่ใช่คนในลักษณะอิจฉาให้ร้ายแต่ว่าเขาอยากจะได้แต่ว่ามีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างในเมื่อดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ ครับองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เอ็นดูมอบงานใหญ่ให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำอะไรจะเฮงไปหมดนะครับจับทองเป็นทองจับเงินเป็นเงิน นะครับจับสิ่งไหนก็เปลี่ยนเป็นมูลค่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีที่รวย นะครับผมประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี เรื่องราวร้ายๆได้มาลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆบังเกิด การประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านกำลังจะเข้ามา ตกใจในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเปลี่ยนไป บุญกุศลวาสนาเริ่มที่จะมีความสุขสุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาล มีการพูดคุยเจรจาต่อรอง เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆโชคลาภบารมีเกิดความ สังสรรค์ลื่นเริง นะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าช่วงชะตาช่วงนี้มันเฮงมันปังมันประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จะเจอสิ่งที่ใช่จะมีข่าวดีจะมีเรื่องราวข่าววิวาเกิดขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีช่วงชะตาช่วงนี้ให้จัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี นะครับด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวจัดแจงตามแบบแผนและดวงชะตาของท่านจะเปิด บุญกุศลวาสนาทำมาเยอะนะครับแต่เรื่องราวต่างๆเจ็บปวดรวดร้าว มันก็ต้องปะคะปะปนกันไปท่านก็ควรจะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าโชคชะตาในช่วงนี้ท่านจะต้องจัดการตามแบบแผนให้ถูกต้องประเพณี ปราบศัตรูหมู่มารเอาให้มันพังพินาศ ตัวเองมุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เราไม่ยึดติดกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวต่างๆของท่านจะได้ค้นพบค้นเจออะไรบางอย่างทำให้โชคชะตาของท่านกำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงผันไป ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนาท่านมีเฮกับเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านจะได้เจอแต่เรื่องข่าวดีอำนาจบารมีวาสนาจะมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญอุปสรรคขวางกั้นข้างหน้าจะมาลายหายไปสิ้นอยู่ดีๆแสงสว่างก็บังเกิดขึ้นมาในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับเรื่องบางเรื่องแสงสว่างกำลังเข้ามาเขาเรียกว่าคนกำลังจะรวย จะทำอะไรก็เฮงไปหมดไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่เป็นไม่ดีนะครับพวกอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหลบหลีกดวงชะตาของท่านเข้าสายธรรมะ สุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จ การบ้าระห่ำการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาบางครั้งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องกล้าได้กล้าเสีย ครับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่ามีใครบางคนชวนท่านไปต่างแดน บางครั้งบางคราวท่านรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็มันมีอะไรบางอย่างเข้ามากระซิบข้างหูเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง บอกว่าพ่อ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างโยกย้ายกันดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณนะครับกุมารทองหรือว่าใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาจับเงินได้เงินจับทองได้ทองช่วงชะตาช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ว่ามีการที่จะต้องรอคอย อะไรบางอย่างรอคอยมานานแสนนานแล้วท่านจะได้สิ่งนั้น สิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การมองการไกลถึงอนาคตจะได้เห็นอะไรบางอย่าง เรื่องราวต่างๆรอดพ้นมาได้ก็เพราะว่าโชคชะตา ด้วยมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านอาจจะราบรื่นแต่ว่ามีอุปสรรคเพียงเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องมนต์มหาเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องมนต์อาถรรพ์ต่างๆโชคชะตารับทรัพย์โดยโชคจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เด็กน้อยจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้ สิ่งดีๆจะบังเกิด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการลื่นเริงสังสรรค์ถ้ามีการลื่นเริงสังสรรค์เมื่อไหร่โชคลาภเงินทองท่านจะเข้า เพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตพิจารณาให้ดี ว่ามีลางบอกเหตุหรือเปล่า ลางบอกเหตุไม่จำเป็นจะต้องเป็นลางร้ายหรือลางดีแต่ว่าถ้าเป็นลางลื่นเริงสังสรรค์ บอกได้เลยว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาสู่ตัวท่าน เรื่องราวต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคสมหวัง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภไม่ว่าจะเป็นกุมารทองสิ่งที่ท่านเคยเลี้ยงเอาไว้ นะครับหรือว่าอดีตชาติเคยเป็นลูกของท่านมาก่อน จะมาส่งผลส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี สิ่งต่างๆที่ท่านมองการไกลเห็นอนาคตอันใกล้ท่านจะได้เจอเร็วๆนี้ การดีใจการประสบความสำเร็จจะเข้ามาเยือนในโชคชะตา สิ่งต่างๆได้ผ่านพ้นไปนานเหลือเกินเขาเรียกว่าความสุขกว่าจะกลับมาได้ยากเหลือเกิน ดวงชะตาตกตำแหน่งเงินไหลกองทองไหลมา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชค เจริญรุ่งเรืองด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีข่าวดี การร่วมหุ้นการเจรจาต่อรองจะบรรลุผลเป็นไปได้ด้วยดี ผู้คนเยอะแยะมากมายจะนำเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน การตึงเครียดกับปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย จะมีการปรับเปลี่ยนในโชคชะตา เพื่อนเก่าอาจจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินจับเงินเหยียบเงินไว้ โชคชะตาช่วงนี้อาจจะต้องขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์เพื่อความประสบความสำเร็จของท่าน การถอนลมหายใจไม่ใช่เรื่องที่ดี นะครับทำจิตใจให้แช่มชื่นปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมชะตาชีวิตสุขสมหวังดังใจหมายทำสิ่งดีๆให้บังเกิดในโชคชะตา นะครับความสุขความราบรื่นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็มีเกิดขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับจะต้องระแวดระวังนะครับบ้านฟืนไฟระวังให้ดีครับ ครับระแวดระวังจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้หนุนนำดวงชะตาความสุขความเจริญจะบังเกิด รับทรัพย์รวยโชค การประดิษฐ์ประดอยการรอคอยด้วยผลผลิต จะได้เป็นไปตามนั้นไม่ว่าท่านจะรอผลผลิตในการทำงานการงานการเงินบำเหน็จบำนาญจะได้เป็นไปตามนั้น การขาดจุดประสงค์หรือว่าการไม่มั่นใจ ก็ต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาของท่านอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีกระทันหัน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชคครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านทำอะไรจะโดนกดดันนะครับเหมือนกับด้านซ้ายเป็น3ดาบด้านขวาเป็น3ดาบ โดนกดดันไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือครอบครัวของท่าน นะครับหมายถึงว่าภาวะจิตใจของท่านก็โดนกดดันแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาจะโดนกดแต่ว่าก็ไม่จน เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องร้ายจะได้มลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งครอบครัวบริวารหนุนนำเพราะฉะนั้นคอยสังเกต ก็เรียกว่าฤกษ์งามยามดี เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็จะถูกไปหมด จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองก็ถูกไปหมดนะครับใครก็ยินดียินร้ายกับท่านได้ยากมาก ครับด้วยบุญกุศลวาสนา จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตท่านอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา มีการพูดคุยเจรจาการร่วมหุ้นเกิดขึ้นข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในโชคชะตานะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้มีเลขเสี่ยงนำโชคไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายนะครับผมหรือว่าลอตโต้ต่างๆสิ่งดีๆอาจจะมีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความรักคู่ครองของคุณจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ จะแนะนำธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องรักเขามากที่สุด เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเขาอาจจะ หาอาชีพหรือว่าติดติดขัดขัดท่านก็ควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขต่อรองเจรจา ดวงชะตาตกตำแหน่งทุกขลาภเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่อยู่ดีๆก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดีได้จับเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในขาเหยียบแต่เงิน ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดช่วงชะตาช่วงนี้นะครับประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานะครับคิดแต่เรื่องเงินความอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จตกตำแหน่งตัวท่านหัวใจแช่มชื่นประสบความสำเร็จทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหานคู่เกิดขึ้นในโชคชะตาโชคชะตาช่วงนี้เงินล้านเงินที่เข้ามาบอกได้เลยว่าท่านจะเอาอยู่ ท่านจะเก็บปกปักคุ้มครองรักษาดูแลเงินทองของท่านอย่างดีมากที่สุด ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความสำเร็จท่านจะได้ข่าวดีนะครับมีนิมิตหมายที่ดีคนคอยประสบความสำเร็จที่คอยเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูท่าน ทำอะไรเงินก็เข้ามาเต็มไปหมด เข้ามาจนทำให้ท่านไม่รู้ตัว สิ่งต่างๆมันเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่นความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเกิดความมั่นคง ได้จับเงินล้าน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช่วงชะตามันหมดจะดีมันก็ดีไปหมดนะครับแต่ปัญหาต่างๆมันมีสิ่งเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาข้องเกี่ยว ทำให้ท่านรู้สึกว่า มันรู้สึกแปลกๆรู้สึกจะเอายังไงได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่รีบรวยไว้ก่อนดวงชะตาจะเปิด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่ท่านคิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้เป็นไปดังใจหวังความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเฮต่อแต่นี้ไปเงินไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนั่งนับเงินนะครับโปรยเงินขึ้นมานั่งหัวเราะ ประสบความสำเร็จแน่นอน อำนาจบารมีวาสนาจะต้องบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายมีการบรรเลงทางด้านเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน